ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการลูกทุ่งไทยแลนด์กับ วี เจ เจนนี่ที่นี่ เอ็ม วี ที วี เจอเจอกันทุกวันนะคะเอาก็คนรักกันนะก็ต้องเจอกันทุกวันนะสิเนาะคุณผู้ชมค่ะนะคะมาถึงงานของสาวใต้เสียงดีลีลาเด็ดนะคะโอ้โหหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวค่ะคุณขานะคะกับเพลงนี้ที่ชื่อว่ามงลงนั่นเองนะคะโอ้โหชาวเน็ตนี่แห่ให้กำลังใจกันเพียบเลยค่ะติดตามได้จากช่วงนี้ลูกทุ่งไทยแลนด์นิวส์ค่ะ กลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงและน่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งเลยนะคะสำหรับเปากิ่งการค่ะได้ทำตามความฝันในการออกซิงเกิลแรกกับเพลงที่มีชื่อว่ามงลงล่าสุดนะคะทุบสถิติยอดวิวหนึ่งล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะโดยมีคนใกล้ชิดของนักร้องสาวออกมาโพสต์แสดงความดีใจอย่างต่อเนื่องนะคะรวมถึงชาวเน็ตต่างเข้าไปแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากเช่นกันค่ะทั้งนี้เปากิ่งการได้กล่าวขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ให้การสนับสนุนล้านวิวนะคะเปาขอบคุณมากๆที่ทุกคนชอบในผลงานเปาก้าวแรกผ่านไปบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ไม่คิดว่าจะมีคนชอบในผลงานเยอะขนาดนี้ผลงานต่อไปรับรองว่าจะทำให้ดีกว่าเดิมค่ะและขอบคุณทีมงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของความสำเร็จในครั้งนี้ประกอบด้วยคำร้องทำนองลูกน้ำจุลินทรีย์เรียบเรียงเต้จุลินทรีย์ลูกน้ำจุลินทรีย์ mix master สัญญาอิทธิสันเพิ่มเติมเนื้อเพลงบางส่วนได้แนวคิดจากบัสผู้จัดการบัสสนัชชาติรวมทั้งทีมงานทุกๆคนด้วยค่ะ
เธอจะปังจะพังไม่สนและไปให้ไกล เดี๋ยวทำบุญไปให้
สุดยอดไปเลยนะคะสำหรับเปากิ่งการนะคะตอนนี้ก็ทะลุสามล้านวิวไปแล้วเรียบร้อยนะคะงั้นเราไปชมเพลงนี้ของเธอกันเลยค่ะมงลง
Hey, Hey, yeah. No, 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 no. ถ้าเขาดีฉันจะหนีออกมาทำไม อยู่ไปก็มีแต่เรื่องราวให้เหนื่อยใจ ใครจะเอาก็เชิญเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่รู้นะปุ๊บปุ๊บไม่รู้เธออยากได้เองนะ คนเขามีเจ้าของแต่เธอจองเว้นจะเอาให้ได้เธอน่ะไม่เคยสนว่าคนของใคร เธอคงคิดว่าคนที่มาที่หลังนั้นปังกว่า แต่เธอลืมไปไหมว่ากินของเก่า มันโคตรพังนะพังไม่ไหวพังนะพังไม่ไหวแล้วอย่าเพิ่งอย่าดีใจ ที่คิดว่ายังแฟนของฉันได้ความจริงฉันไม่เอาแล้วกินต่ออร่อยไหมอยากกินก่อนอร่อยกว่านะของเลือนนะคะไม่ได้ชนะอย่ามโนอยากได้จนตัวสั่นมันหน้ามันโนก็ยกให้แล้ว เธอจะปังจะพังไม่สนและไปให้ไกล เดี๋ยวทำบุญไปให้ เฮ้ยเฮ้ ยินดีที่ได้แฟนฉันไปครองมงลงประดับดอกไม้สีทองพร้อมรางวัลและเป็นของเลือเด่นสายสะพายเขียนให้ชัดเจนว่าเธอชอบกินของเก่า พังนะพังไม่ไหวพังนะพังไม่ไหวแล้วอย่าเพิ่งอย่าดีใจที่คิดว่ายังแฟนของฉันได้ความจริงฉันไม่เอาแล้วกินต่ออร่อยไหมอยากกินก่อนอร่อยกว่านะของเลือนนะคะไม่ได้ชนะอย่ามโนอยากได้จนตัวสั่นมันหน้ามันโนก็ยกให้แล้ว เธอจะปังจะพังไม่สนและไปให้ไกล กินต่ออร่อยไหมอยากกินก่อนอร่อยกว่านะของเลือนนะคะไม่ได้ชนะอย่ามโนอยากได้จนตัวสั่นมันหน้ามันโนก็ยกให้แล้ว เธอจะปังจะพังไม่สนและไปให้ไกล เดี๋ยวทำบุญไปให้ ตุบตุบตุบ ตุบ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 ไม่รู้นะ เฮ้ เฮ้ ยินดีที่ได้แฟนฉันไปครองมงลงประดับดอกไม้สีทองพร้อมรางวัลและเป็นของเลือเด่นสายสะพายเขียนให้ชัดเจนว่าเธอชอบกินของเก่า พังนะพังไม่ไหวพังนะพังไม่ไหวแล้วอย่าเพิ่งอย่าดีใจที่คิดว่ายังแฟนของฉันได้ความจริงฉันไม่เอาแล้วกินต่ออร่อยไหมอยากกินก่อนอร่อยกว่านะของเลือนนะคะไม่ได้ชนะอย่ามโนอยากได้จนตัวสั่นมันหน้ามันโหนกก็ยกให้แล้ว เธอจะปังจะพังไม่สนและไปให้ไกล เดี๋ยวทำบุญไปให
จากข่าวของน้องเปานะคะมาต่อกันที่ภาพคอนเสิร์ตที่คุณคิดถึงนะคะพระเอกลิเกลูกทุ่งไม่ธรรมดาชัยยามิตรชัยค่ะกับเพลงมอเตอร์ไซค์ทำหล่น
้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่น หน้ามนสวยสะดุดตา ป่านชะนี้ก็ไม่มีใครมาตามหาเธอเลยสักคน แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำร่วง พุ่มพวงผิวบางข้างมน เจ็บตรงไหนปวดตรงไหนมากล้นหน้ามนพี่จะฝนยาทา โอ้ยชมงามถ้าใครไม่ตามก็โง่เป็นบ้า แม้ว่าใครไม่ปรารถนา จะรีบ คว้าน้องมาเชยชื่นแฟนของใครมอเตอร์ไซค์คิดสั้น ข้ามวันห้ามทวงเอาคืนหากวันนี้ถ้าไม่มีโจทยืนข้ามคืนแล้วผมจะตีทะเบียน โอ้ยชมงามถ้าใครไม่ตามก็โง่เป็นบ้า แม้ว่าใครไม่ปรารถนาจะรีบคว้าน้องมาเชยชื่นแฟนของใครมอเตอร์ไซค์คิดสั้น ข้ามวันห้ามทวงเอาคืนหากวันนี้ถ้าไม่มีโจทยืนข้ามคืนแล้วผมจะตีทะเบียน